สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมอันนี้ทุกคนก็จะเห็นผลไม้กระป๋องหลายๆอันนะคะ หลังจากที่เราไปดูวิดีโอไปดูทีวีของญี่ปุ่นมา เห็นเขาทำง่ายมากแล้วพอดีเรามีผลไม้ไทยใช่ไหมเราก็เลยคิดออกเลยว่าเราจะต้องทำตามเขาทุกคนเขาจะเอาเป็นเยลลี่อ่ะไม่ใช่เอาเป็นผลไม้กระป๋องมาทำเป็นเยลลี่ทุกคนวันนี้เรามีนี่ค่ะเงาะ อร่อยดีนะคะทุกคน เงาะสับปะรดนี่ค่ะเราจะลองมาทำเป็น เรามาลองทำเป็นวุ้นใส่เจลาตินดูนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว แม่จะขึ้นวิดีโอให้ดูด้วยนะว่าเขาทำกันแบบไหนแล้วเราก็มาลองทำกันเลยค่ะนี่ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่ผงเจลาตินนะคะ
แต่นี้เป็นแผ่น
แล้วก็แต่วันนี้ของเราจะมีแบบแผ่นก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเงาะกระป๋องนะคะทุกคน
ดูเป็น
นี่ค่ะ
แผ่นแค่
นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เราแบ่งน้ำออกแล้วนะเราต้องแบ่งน้ำออกมานะเราจะได้รู้ว่าเราจะใช้เจลาตินกี่แผ่น ตอนนี้ก็จะได้ประมาณ300 ml นะคะเราจะใช้เจลาติน5แผ่นแล้วก็เทน้ำใส่ในนี้ใส่ในกระทะ ประมาณ150 ml นะคะทุกคน แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนใส่ นี่ค่ะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน โอเคใส่เจลาตินเลยค่ะ
เหมือนพลาสติกเลยแม่
ใช่ค่ะ5แผ่นนะคะ เจลาติน5แผ่น นับดีๆนะคะ
อุ้ยมันละลายเร็วจัง
ยังไม่ได้ติดแก๊สเลยเดี๋ยวแม่จะติดแก๊สแล้วนะ
เอ้ามันยังไม่
นี่ค่ะแล้วเราก็ตั้งไฟนะคะทุกคนให้เจลาตินละลาย
กลัวว่ามันจะเป็นพลาสติก
ละลายเลยทำคนค่ะ จะดูนะทุกคนว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
อะไรคือเจลาติน
นี่ค่ะมันจะเป็น จะว่าเป็นคล้ายๆผงวุ้นก็ได้แต่วุ้นมันจะเป็นแข็งๆหน่อยใช่ไหมแต่เจลาตินตัวนี้มันจะทำแล้วเป็นเยลลี่อะลูก
ถ้างั้นเรา งวดก่อนที่ทำวุ้นเราน่าจะใส่อันนี้
คนเลยค่ะ ใช่ค่ะ คนเร็วๆคนเร็วๆคนต่อเนื่อง
เมื่อเราควรใช้ทัพพีเนาะแม่ แต่มันเป็นรอย
อุ้ยลืม กระทะเรียบร้อนเรา ต้องใช้ไม้คนใช่ไหม ไปเอาไม้มาก็ยังทันนะลูก ด่วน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  ไม่งั้นลอย เอาที่เป็นหัวเป็นสี่เหลี่ยมนะเร็วเธอ
เหลืออันสุดท้าย
คนค่ะ อุ้ยนั้นไม่ได้ลูกอันนั้นน้ำมันเยิ้มเลยไม่ได้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวแม่ค่อยๆคน อันนั้นไม่ได้ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเราก็คนให้แผ่นเจลาตินละลายนะคะทุกคน แล้วละ คนอย่าเอาทิ่มอย่างนี้ให้เอาอย่างนี้นะคะ
กลิ่นมันใช่ไหมหนูตะกี้หนูชิมเจลาตินแล้ว
มันก็ไม่มีอะไรเอง
มัน ไม่มีรสชาติ
มันก็ต้องอย่างนั้นสิค่ะ
มันคือพลาสติกไหมอะแม่ อาจจะเป็นเขาอาจจะหลอกเอาพลาสติก
มีที่ไหน ก็เปิด Google สิคะลูกว่าเจลาตินมันคืออะไร โอ้ยเด็กรุ่นใหม่ใช้ Google ไม่เป็นเลยเว้ย นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคน
3 2
นี่ค่ะเราก็เทน้ำที่เหลือใส่ไปให้หมดนะคะทุกคน แล้วก็คนค่ะ คนสักหน่อย
หายใจเข้าลึกๆ
นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ใช่ไหม เราก็ได้กล่องมา2กล่องนะคะ เราก็จะเทเงาะใส่ ทำเป็น2กล่องจะได้กินง่าย ปกติเขาจะต้องทำใส่กระป๋องนะทุกคน แต่กระป๋องเรามันดูไม่โอเคเท่าไหร่
โอ้ตกใจหมดนึกว่าเขาไม่เสร็จสับปะรดให้มันอยู่ด้านในเนื้อเงาะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็แบ่งเท่าๆกัน
ขอซิมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งเรียบร้อยเป็น2กล่อง คนให้เย็นเร็วๆ ชืบเรียบร้อย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเจลาตินยกทัพพีขึ้นดีๆ มาเทใส่นะคะทุกคน
ไม่เห็นถือกล้องให้
ไม่หนูจับช้อนขึ้น ให้มันสะเด็ดน้ำดีๆ โอเค จับไว้ นี่นะคะ แบ่งให้เท่าๆกันนะทุกคน
เยอะกว่าละเยอะกว่าละ
แล้วเขาบอกว่า เอาไปแช่ตู้เย็น 30 นาที เราก็จะได้เป็น เยลลี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะสำเร็จไหม โอเค
เราใส่แต่งสีสักหน่อยขอแต่งสีสักหน่อย
อ่ะ เอาสีใส่อันเดียวนะ
หยดหยดหยดได้ไหม
ไม่เอาใส่ช้อนเลยค่ะ ใส่ช้อนเลยค่ะ เทใส่ช้อนนั่นถูกแล้วค่ะ ใส่ช้อนแล้วก็มาคนเลยเร็วๆ เพราะสีแม่ผสมน้ำร้อนละ นางอยากใส่สีชมพูนะคะทุกคน เร็วๆคนเลยค่ะ รีบคนค่ะลูก
ทำแบบนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ เอาเราก็จะได้เงาะชมพู เราได้เงาะน้ำแดงทุกคน เอาแดงกว่านี้ไหม ขอเยลลี่แดงกว่านี้หน่อย
มันแดงไปไหม
บันเทิง ทุกคน โอ้โห นึกว่าเลือด
ถ้าใครถ่ายเป็นแบบว่าหนังผีปอบนี่ได้นะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราได้เป็น2อันแล้วนะคะทุกคน ได้เป็นสีแดงกับสีใส โอเค ปิดฝาเข้าตู้เย็น เอ๊ะ ยังไม่ปิดก็ได้ เอาแบบยกแบบนี้เลย อย่าเพิ่งปิด โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยังอุ่นๆอยู่เลย